ต่อไปนะใครจะจองห้องขออยู่ จะเอาคนเดียวหมดไม่รับนะ มันเป็นปัญหา ขอให้เอื้อเฟื้อกัน เพราะทุกคนทำบุญหมดทุกคนนะ แล้วแต่พิจารณาเป็นรายๆไป ไม่นั้นปัญหามันเกิด ให้เอื้อเฟื้อกันเนี่ยอยู่ร่วมกันเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกันยกเว้นมีเฉพาะโรคเฉพาะอะไร เป็นกรณีอย่างนั้นทั่วไปไม่เอานะ ให้เอื้อเฟื้อกันไม่นั้นอยู่ไม่ได้ ถ้าคนมาเป็นล้านทำไงอ่ะ จะไปจองได้ยังไงอยู่วัดอาจารย์มหาบัวโคนต้นไม้ทุกที่เลยแน่นไปหมดอ่ะ ขอมีที่นอนอ่ะ ห้องน้ำห้องท่าของยังไม่สะดวกเท่าตรงนี้ยุงเยิงเลี้ยงมันหมด มันไม่ใช่อะไรหรอกเห็นใจทุกคนอ่ะแต่ไม่รู้อย่าง แล้วคนอื่นด้วยแล้วคนนั้นคนนี้แล้วทีนี้พอคนหมู่มากมาแล้วเขาดูกันแล้วเอ๊ะทำไมเรานอนลำบากคนนี้นอนสบาย นี่มันเกิดการเปรียบเทียบ เนี่ยปัญหามันก็เกิด เพราะที่เรามันไม่มีเราพยายามสร้างใส่อยู่ ขอให้เอื้อเฟื้อกัน ไม่ใช่ให้ไปอยู่ด้วยกันแล้วโอ้ ห้องหนึ่งอยู่ได้สิบสิบห้าฉันขออยู่สามอย่างเงี้ย หมูตายเลยอ่ะ ขอให้เอื้อเฟื้อกันหน่อย ความเอื้อเฟื้อนั่นแหละ มันทำให้ลดตัวลดตน อยู่ในนี้น่ะไม่ว่าจะกษัตริย์จนถึงยาจกเสมอกันโดยรูปนามหมด ไม่มีใครใหญ่กว่าใครหรอกใหญ่โดยสมมติฐานันดร แต่โดยธรรมแล้วเสมอหมด มีแต่ความเมตตากรุณาซึ่งกันและกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ไม่ถือเขาถือเราเหมือนญาติพูดโดยสมมติก็เหมือนญาติ เวลาญาติพี่น้องอยู่ด้วยกันแม่ลูกอ่ะมีไหมแม่ลูกอ่ะ เวลาแม่ลูกคลอดออกมาแล้วทำไมให้มันนอนด้วยอ่ะแถมมันกินนมตัวเองกอดมันด้วยอ่ะนะ ทำไมอ่ะนั่นคือญาตินั่นคือสายโลหิต จริงไหม ถูกไหมอ่ะฉันพูดถูกไหม เพราะฉะนั้นเราให้มันถือกันเหมือนญาติ เป็นญาติธรรม อยู่รวมกันหมด หรืออยากให้อยู่ทุกคนละคนละห้องคนละห้องแต่ที่ฉันทีแรกไม่มีนโยบายสร้างห้องแถวหรอกอยากให้อยู่ห้องเดียวไม่ให้มันคุยกันมาก แต่คนมาเยอะๆมันแก้ปัญหาไม่ได้ที่ไม่มี เขายังเสนอขอให้สร้างคอนโดขึ้นสูงเลยฉันก็ปวดหัวเลย คอนโดฉันก็เสร็จอีกปวดหัวแค่สร้างนี้ฉันก็แต่ตายแล้ว นี่เพราะฉะนั้น ให้เอื้อเฟื้อกันหน่อยแค่วันสองวันน่ะ เข้าใจไหมล่ะ หนักนิดเบาหน่อยให้เอาธรรมเป็นหลัก มองในมุมความเป็นญาติความเป็นพี่ความเป็นน้อง มองในมุมความเป็นธรรมเสมอกันเป็นธาตุเหมือนกัน เป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายไม่นั้นเขาจะให้สวดเลย สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย เป็นเพื่อนทุกข์ร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นแผ่เมตตา ตรงนี้ต่างหาก มันจึงเสมอเหมือนกันหมดตัวนี้มันเป็นธรรม ที่เขาให้มาสวดสัพเพสัตตาเพื่อให้เห็นอะไรอ่ะ ให้เห็นว่าเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายเป็นธาตุเหมือนกันพอเห็นเป็นธาตุเหมือนกันปั๊บความเป็นตัวตนมันจะลดทันทีอย่างพูดให้ฟังเมื่อวาน ใช่ไหม ถ้าถือเขาถือเราถือความสบายตัวเองเป็นใหญ่ ความเป็นตัวตนเบ้อเร่อเลยนะ คิดให้ดี ชีวิตเราเนี่ยสั้นนะ ร้อยปีนี่สั้นนะ ลมดับแล้วถ้าจิตเศร้าหมอง จิตไม่ถูกซักฟอกไปสู่ความบริสุทธิ์ เหมือนน้ำเนี่ยฉันทัศนะให้ฟัง เวลาน้ำมันเดือดเนี่ยน้ำมันจะเป็นไอ มันจะลอยขึ้นบนเพราะมันเบา แต่พอมันลอยเป็นก้อนเมฆมันจับตัวกันพอจับตัวกันเป็นก้อนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันหนัก มันหนักมันตกลงสู่แผ่นดินไหม นี่ชั้นใดฉะนั้นตรงเหมือนกันถ้าความคิดความเห็นสำคัญผิดเป็นตัวตนเมื่อไหร่มันหนัก เห็นได้เลยมันหนักกลางอก มันจะตกนะตกไปสู่นรก ถ้าตัวตนมันน้อยเมื่อไหร่มันจะลอยขึ้นไปสู่สวรรค์สู่พรหมโลกสู่นิพพาน นี่ให้เราเอาธรรมเป็นใหญ่ ให้พิจารณาโดยธรรมเป็นใหญ่ ให้เห็นแก่ธรรม เห็นแก่ธรรมก็เห็นแก่เรานั่นเอง เพราะเราไม่ได้สู่ความเจริญนั่นเอง ถ้าเห็นแก่ตัว งูกัด ก็เห็นแก่อันนั้นเอง เข้าใจยังไงคุณมันต้องรู้จักฉลาดทำอ่ะ ทำอะไรทุกอย่างถ้าฉลาดทำได้มาก ถ้าทำไม่ฉลาดได้น้อยทำมากได้น้อย นี่คือเข้าใจให้ถูก นี่จึงพูดให้ฟังทุกอย่างให้การอยู่การกินการอะไรฉลาดทำปั๊บได้มาก เป็นบุญหมด ที่พูดให้ฟังเมื่อกี้เนี่ย ถ้ามันเบาแล้วนะมันเป็นบุญหมด ถ้ามันหนักแล้วลงล่าง นี่ให้เข้าใจให้ถูก เข้าใจยังอ่ะพูดให้ฟังวันนี้อ่ะ เออเอื้อเฟื้อคำว่าเอื้อเฟื้อน่ะมันเป็นบุญ การขวนขวายกิจอันชอบของส่วนกลางของสงฆ์ เป็นบุญในบุญกิริยาวัตถุสิบประการ นี่ความฉลาดทำนั่นเองเป็นบุญให้รู้จักเอาไว้ฉลาดทำยังไงมันลดตัวเหมือนหมอน่ะหมอแกมาจากโคราชแกมาแกไม่อะไรเราไม่พูดกับใครฉันข้าวเสร็จแกก็ถูศาลาแกทำแล้วเอาของแกแล้ว นั่น อันนั้นแหละฉลาดทำทำอะไรมันเป็นของเราอ่ะโดยสมมตินะเป็นบุญนั่นเองบุญนะมันติดตามตัวไปบาปมันก็ติดตามตัวไปเขาเรียกกรรม กรรมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมกรรมจำแนกสัตว์ให้หยาบและประณีตนี่เป็นพุทธพจน์พระพุทธเจ้า นี่ให้เข้าใจให้ถูกต้อง เพราะนั้นกรรมคือการกระทำกระทำด้วยอะไรด้วยกายเรียกกายกรรมคำพูดเป็นวจีกรรมด้วยคิดนึกเป็นมโนกรรมกายกรรมวจีกรรมมาจากมโนกรรม มโนกรรมนั้นมาจากจิตที่เป็น วิชาหรืออวิชชามีกุศลหรืออกุศลนั่นเอง ถ้าจิตนั้นประกอบด้วยวิชามีความเห็นที่ถูกต้อง ความคิดก็จะถูกต้องคำพูดการกระทำก็ถูกต้องนี่มันตามกันหมด เพราะฉะนั้นต้องอบรมจิต ให้มีสติให้มีปัญญา นี่เราต้องวิจัยให้ชัด ชีวิตมนุษย์นี่น้อยนะ ร้อยปีนี่น้อยนะบางคนไม่ถึงร้อยด้วยโลกมันมาเบียดเบียนอ่ะที่โลกเบียดเบียนเพราะอะไรเพราะอกุศลกรรมเก่านั่นเอง มันมาเบียดเบียน เคยสร้างอกุศลไว้ในอดีตมันให้ผลน่ะ นี่ให้เข้าใจให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นให้ตั้งจิตเมื่ออดีตผิดพลาดไปเราไม่รู้แต่ปัจจุบันมีศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าปรากฏเป็นแสงสว่างให้เราเดิน ให้ตั้งจิตน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งแสดงสัจธรรมทุกบททุกบาทเข้ามาสู่ใจ สอนใจนั้นน่ะให้มันเกิดสติปัญญา ให้มันฉลาดเพราะมันฉลาดมันคิดก็ฉลาดเขาเรียกกุศลกรรมเป็นมโน กุศลกรรม จะพูดก็ฉลาดเขาเรียกวจีกุศลกรรม จะกระทำก็ฉลาดเขาเรียกกายกุศลกรรมนั่น เพราะนั้นมาจากมโนมโนมาจากสติปัญญากำกับนั่นเอง เพราะนั้นทำอะไร จะคิดจะพูดจะกินจะอยู่จะอะไรทุกอย่างเป็นข้อวัดปฏิบัติหมด เป็นไปเพื่อขัดเกลากิเลสหมดท่านเรียกสังเลขธรรมทำเครื่องขัดเกลากิเลส พระพุทธเจ้าตรัสไว้รูปฌานสี่อรูปฌานสี่ไม่ใช่สังเลขธรรมเป็นแค่วิหารธรรม ทำเพื่อความอยู่สุขสบายเฉยๆแต่ไม่ใช่สังเลขธรรม จะได้สมาบัติแต่กิเลสก็ไม่ลด เพราะไม่ได้ขัดเกลาไม่ได้วิจัย ให้รู้จักเอาไว้ ทุกขณะถ้ารู้จักทำฉลาดในการกระทำ ฉลาดในคำพูด ฉลาดในการคิดนึก ฉลาดในการอยู่ร่วมกัน มีเมตตาเอื้อเฟื้อต่อกันมันก็เป็นกุศลกรรม มันก็เป็นการขัดเกลา ละความสำคัญว่าหัวจดเท้ามันเป็นของเราเป็นตัวเรา เอาง่ายๆอย่างการอยู่เนี่ย พอคนอยู่มากก็โอ้ไม่ไหวแล้วฉันไปอยู่คนเดียวดีกว่า นี่พออย่างนี้ปั๊บไอ้ตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้น มันมีตัวเราเขาเกิดแล้วนะในความรู้ จริงไหม จริงไหมเราลองคิดดู พอตัวเราตัวเขาเกิดแล้วนี่แสดงความหลงมันเกิดแล้วนะ มันไม่เห็นว่าเขากับเรามันเป็นธาตุเหมือนกัน มันเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ไม่นั้นเขาจะสอนให้แผ่เมตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ขอเป็นสุขเป็นสุขเถิดนี่ ไอ้ความว่าเป็นสุขเป็นสุขเถิดเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมเกิดแก่เจ็บตายมันก็เลยไม่เห็นไง เพราะมันเห็นเราเขาแล้วมันหงุดหงิดแล้วอ่ะ นี่เพราะมันมีปั๊บนี่โทสะมันเกิดแล้วนะความหลงมันเกิดแล้วนะจริงไหมถ้าเราเห็นอ๋อเขากับเรามันก็เป็นธาตุเหมือนกันเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมเกิดแก่เจ็บตายอะไรก็นอนหลับมันก็ไม่รู้เรื่องแล้วพอเอื้อเฟื้ออยู่กันมันเลยสภาวะธรรมตรงนั้นมันเลยเป็นเครื่องขัดเกลา ขัดเกลาหัดให้สติปัญญา มันออกมาก้าวเดิน หัดออกมาเพื่อเห็นความจริง ว่าขณะที่สัมผัสนั้นไอ้สัมผัสนั้นน่ะมันก็ไม่ใช่ของเรา รูปภายนอกไม่ใช่ของเรา รูปเราก็ไม่ใช่ของเราความรู้ก็ไม่ใช่ของเรา เวทนาที่เกิดก็ไม่ใช่ของเราอีกนี่ มันก็เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายก็อยู่ด้วยกันไปตั้งก็จบ แค่นี้มันเป็นสังเลขธรรมแล้วนะ อืมเพราะนั้นท่านจึงบอกปฏิสันถานเป็นเหตุแห่งความเจริญ นี่มันเท่ากับปฏิสันถานความปฏิสัมพันธ์กันนั่นเอง ให้รู้จัก เพราะนั้นปฏิบัติธรรมก็จะบอกให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาว่าไม่ได้วิมุตติหลุดพ้น มันก็ไม่รู้จะวิมุตติตรงไหนหลุดตรงไหน พอเห็นกันก็รังเกียจกันอยู่มันเป็นตัวเป็นตนอยู่โดยไม่รู้ตัว ทานเพื่อละความยึดมั่นในรูปนะ ถูกไหม ความยึดมั่นในรูปกายเราก็เป็นรูปเมื่อยึดมั่นในรูปภายนอกเสียสละไปได ได้ มันก็ย้อนมารูปภายในมันก็รูปภายนอกมันก็ธาตุเหมือนกัน มันก็ละความยึดมั่นรูปภายในได้ ถ้ามันยึดมั่นรูปภายในถูกละไปได้ มันก็ละความยึดมั่นในนามธรรม เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณออกไปได้เพราะมันเกี่ยวเนื่องกันเป็นสายกันอยู่ ตั้งแต่ต้นจนจบเมื่อเราเดินทางจากกรุงเทพ พอขับรถออกจากกรุงเทพจะไม่ออกจากจุดสตาร์ทเหรอ พอขับปั๊บมันถึงเมืองพลเลยไหม มันต้องเพิ่มจุดสตาร์ทไปเป็นทาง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 มาจนมันถึงเมืองพลจริงไหม ฉันใดฉันนั้นเพราะนั้นการพิจารณาตั้งแต่ ทรัพย์ภายนอกเสียสละมาเป็นทานมันก็หัดเป็นทางเริ่มต้นไง มันก็เป็นทางมาจนเสียสละ ความอุปาทานยึดมั่นในกายตนเองจนไปสู่นามธรรมความรู้ความเห็นตรงนั้น นี่มันเป็นทางไปถึงจุดหมายปลายทางนั่นเอง ให้เข้าใจมันอยู่ที่ข้อวัดปฏิบัติที่ต้นหมด ให้มีแยกคาย ให้มีความละเอียด ให้มีอุบายที่จะฝึกตนน่ะ ฝึกอยู่ในทุกขณะนั่นแหละ ไม่ใช่เดินจงกรมนั่งสมาธิอย่างเดียวทำให้สวยๆงามๆอวดกันอยู่แล้วจะกิเลสหลุดไม่มีทาง พอกระทบกันพออยู่ร่วมกันก็มีแต่ความ รังเกียจเกลียดฉันกันมีมึงมีกูอยู่ มีความสุขความทุกข์อยู่ มันไม่มีทางลดหรอก ไอ้นั่นมันแค่ฝึกเบื้องต้น เพราะนั้นทุกอิริยาบถพุทธเจ้าจึงสอนไว้ในสัมปชัญญะปะปะภิกษุทั้งหลายจงทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมจะเดินหน้าถอยหลังเหลียวซ้ายแลขวานุ่งสบงทรงจีวรกินดื่มทำพูดคิดอุจจาระปัสสาวะทุกขณะตั้งแต่ตื่นนอนถึงลงนอนนั่นเอง ให้ทำความรู้สึกตัวให้รู้ รู้ทุกขณะ รู้ไม่ใช่รู้ธรรมดารู้แจ้งเห็นจริงหัวจุดเท้าไม่ใช่ของเราข้างนอกกับสภาพเดียวกันตัวเราตัวเขาเป็นธาตุเหมือนกันหมด มันเลยมีเมตตากรุณามีความเอื้อเฟื้อสงเคราะห์ซึ่งกันและกันนั่นเองนี่ให้เข้าใจให้ถูก ถ้าเข้าใจถูกแล้วความทุกข์มันก็เบาบางนั่นเอง ถ้าเข้าใจผิดเห็นผิดความทุกข์มันก็ตามเหตุคือความหลงนั่นเอง นี่ให้เข้าใจให้เห็น เพราะนั้นการกินการอยู่การอะไรเราเป็นญาติเขาเรียกญาติธรรมเป็นเพื่อน ร่วมเกิดแก่เจ็บตายเป็นเพื่อนทุกข์เป็นธาตุเหมือนกันให้มองในแง่มุมนี้ถ้ามองในแง่มุมนี้จิตมันก็จะเบิกบาน มันจะไม่ถือเขาถือเรา ความเป็นตัวตนมันก็ลดโดยไม่รู้ตัว มันลดของมันโดยทุกขณะ นี่ให้เข้าใจ ให้รู้จักทำ ถ้ารู้จักทำประโยชน์เกิด ไม่รู้จักทำประโยชน์ไม่เกิด ประโยชน์เกิดนั่นแหละคือกุศล คือความฉลาดนั่นเอง เพราะนั้นคำไทยที่พูดให้ฟังตั้งแต่เมื่อวาน ภาษาไทยนี่แปลว่าทำดีทำชั่วนี่มันเลยงง ไม่รู้มันคืออะไร ไอ้ดีบางคนก็คนละกฎเกณฑ์อีกแล้วแต่มาตรฐานใครอีก เพราะนั้นภาษาบาลีเรียกว่ากุศลกรรม กุศลคือความฉลาดนั่นเอง การที่มีสติปัญญารอบรู้ฉลาดในการกระทำนั่นเอง จึงเรียกว่ากุศลกรรม เพราะฉะนั้นให้รู้จักเอาไว้ เอาพอแล้วนะ เตือนสติเฉยๆ ไม่ว่าผิดพลาดไม่ว่าอะไร อย่าไปยึด ให้รู้แล้วแก้ไข ผิดแล้วก็แล้วไป เพราะมันเป็นอดีต แต่ให้ตั้งปัจจุบันให้รู้จักแก้ไข ให้รู้จักทำ ให้รู้จักเอาประโยชน์ ถ้าจิตมันเศร้าหมองก็รู้จักแก้ไขตัวเองให้มันเบิกบาน ไอ้ความเศร้าหมองนั่นแหละมันไม่ใช่ของเรา อย่าตามมัน ถ้าตามมันมันก็เศร้าต่อ ถ้าไม่เอามันมันก็เบิกบานนั่นเอง เข้าใจเอาไว้ เอามา ประเคนอาหารเร็วๆมันจะช้า สายแล้ว